สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกมอสุราออนไลน์นะครับผมวันนี้ผมจะมาเริ่มต้นกับ quest มือฉมังนะ quest มือฉมังคืออะไรนะครับผมเราจะมาเริ่มดูกันตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเพราะว่าอ่า quest ฉมังเนี่ยก็เป็น quest ที่ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่ามันจะแจกชุด เป็นเซตเลยนะครับผมถ้าเราทำครบยี่สิบ quest นะมันก็จะแจกเป็นเซต มือฉมังนะครับผมไอ้ quest มือฉมังเนี่ย มันทำไม่ยากนะครับผมก็ตี monster ไปเรื่อยๆแต่ว่า ของที่มันได้นะครับผมคือหมายถึงว่า เซตที่มันจะให้เรามาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะครับผมก็ หาเสื้อก่อนหาไม่เจอ นี่นะครับผมเสื้อคลุมนักล่ามือฉมังนะอันนี้ผมจะมาดูเซตเฉยๆนะ เซตที่เราต้องใช้ก็จะมีสี่ชิ้นนะครับผมก็จะมีรองเท้ามีผ้าคลุมเสื้อแล้วก็แว่นตานะครับผมไปดูทักษะของ quest กันเลยเมื่อใส่ครบสี่ชิ้นแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มทนเวทสามสิบห้าเกราะเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีห้าสิบเพิ่มทนทานหกสิบนะครับแล้วก็เพิ่มแม่นยำสามสิบเพิ่มอัตราโปเชสิบนะครับผมอ่ะเซตนี้มันดียังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยแล้วกันก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเริ่มทำถ้าเราเป็นเผ่ามนุษย์นะครับผมเราก็จะมาตรงนี้นะ เผ่ามนุษย์ โอเคถ้าเผ่ามนุษย์เนี่ยจะมาทางซ้ายนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเผ่าอสุราเนี่ยจะไปทางขวาก็คือ warp นี้นะครับผมแต่ผมเป็นเผ่ามนุษย์นะผมก็จะมาทางซ้าย มาถึงปุ๊บเราก็จะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมแล้วก็จะมากดที่คนนี้นะสมาคม สมาชิกสมาคมนักล่านะครับผมก็ เราจะกดไปปุ๊บแล้วก็งานนักล่านะครับผมแล้วก็นักล่ามือฉมังนะครับผม ผมทำมาแล้วสี่ภารกิจนะก็ทุกคนก็จะเริ่มภารกิจที่หนึ่งงานที่สี่ก็คือล่าหอยสิบตัวนะครับผมก็จะไปล่าหอยก่อนพอเรารับ quest มาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับผมนักล่ามือฉมังเราก็กดไปเลยนะครับผม กดตรงนี้มันก็จะเดินไปตี monster ซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะได้ของทุกๆห้าเลเวลนะครับผม ทำไปถึง quest ที่ห้าก็จะได้หนึ่งทำไปถึง quest ที่สิบก็จะได้สอง สองชิ้น ทำไปถึง quest ที่อ่าเลเวลสิบห้านะครับผมก็จะได้สามชิ้นทำไปถึง เลเวลยี่สิบก็จะได้สี่ชิ้นนั่นเองก็จะครบเซตเป็นอันจบ quest สมังนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาถึงอ่าสถานที่ที่มาตีแกนโทรพอตแล้วนะครับผม โอเคนี่นะครับแกนโทรพอตก็ตีไปเลยมันให้ตีกี่ตัวยี่สิบตัวอ่ะตีได้หกตัวละโอเคตอนนี้เราตีครบสิบตัวแล้วนะครับผมแล้วก็กดส่ง quest เลยนะมันก็จะไปส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ก็คือตัวนี้อ่าโอเคต่อไปมันให้ไปจำกัด ต่อไปมันให้ไป mimic นะครับผมห้าตัวนะครับผมก็เราจะไปหา mimic กันนะว่า mimic อ่ะมันจะอยู่ในถ้ำนะครับผม ก็กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็มาในถ้ำโจรสลัดนะเพื่อที่จะมาตี mimic โอเคนะครับผมตี mimic เสร็จแล้วก็กดส่ง quest quest มันก็จะทำประมาณนี้นะครับผมทำเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะทำจนครบ ยี่สิบ quest นะครับผมก็ตี monster แบบนี้ไปเรื่อยๆ ตามที่มันบอกนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest ฉมังนะครับผม โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีเซตฉมังแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเลเวลง่ายขึ้น มันเป็นของที่ผู้เล่นเริ่มต้นสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับใช้ได้ยาวๆจนกว่าจะหาของหรือเสื้อผ้า rare ๆใส่ได้นะครับเพราะว่าอ่าการที่เราจะไปหาเสื้อผ้าที่มันแบบเก่งๆเลย rare ๆเลยมันก็มันมันก็ยากใช่ไหมครับ ก็จะ ส่วนมากคนจะใช้เซตฉมังกันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้ มันเก็บเลเวลได้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำต่อจนเสร็จเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาเจอกันในช่วงหน้านะครับผมว่ามีเซตฉมังแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับผมพอเราได้เซตฉมังมาแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ให้มันสี่ชิ้นแบบนี้นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่แว่นตานะครับผมพอเราใส่ปุ๊บมันจะมีแสง สีม่วงๆนะครับผมเดี๋ยวผมถอดนี่กัน พอเราใส่ปุ๊บมันจะมีแสงสีม่วงๆขึ้นที่ตัวเรานะครับผมทุกคนดูแสงสีม่วงๆนะมันจะขึ้นเป็นวงวงวงรอบตัวเรานะครับผมแสงสีม่วงเห็นปะเป็นเอฟเฟกต์เซตนะครับผมถ้าเราใส่ครบสี่ชิ้นนะครับผมก็ถ้าใส่ครบสี่ชิ้นเสร็จแล้ว มันก็จะได้ skill พิเศษก็คือ skill ฉมังก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ง่ายๆ อันนี้สามารถใช้ได้ยาวขนาดไหนถ้าเป็นคำถามนี้ผมจะตอบเลยว่า สามารถใช้ได้ยาวจนจุติจนดึงจิตสามารถใช้ได้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็นของที่อ่าหลายๆอาชีพสามารถใส่ได้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเนาะเราเข้าไปหาทีหลังว่า ต้องหาอะไรเพิ่มนะครับผมเราจะค่อยๆไล่เป็น step ตอนนี้หาเซตฉมังก่อนนะครับผมก็มีประมาณนี้สี่ชิ้นหลังจากที่ทำ quest ครบสิบ quest เรียบร้อยก็จะสามารถ ได้เซต ก็จะสามารถได้เซตฉมังนะครับผมมาใช้ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะมีประมาณนี้นะแล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปนะผมว่าผมจะเอาเซตฉมังอันเนี้ยไปเล่นกับอาชีพอะไรบ้างนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ